สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Pit review Toy นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเซตตอน2ตัวนะฮะ อันนี้ผมไปหาซื้อมาได้ยากมาก เนื่องจากมันหายากนะฮะ เริ่มจากไอตัวหายากกันก่อน ตัวนี้ ก็คือ Power Zetton นะฮะ ก็ผมกว่าผมจะไปหาซื้อไม่ได้มันยากลำบากแสนเข็ญมาก สภาพก็ถลอกนิดหน่อย นะฮะ ตรงปีกข้างหลังเนี่ย มันจะบอกนะปีที่ผลิต นะฮะ เป็น อะไร Made in Japan ผลิตที่ญี่ปุ่นนะฮะ ปี 1994 นะฮะ ก็ ปีกขยับได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ขยับแขนได้ หมุนเอวได้นิดหน่อย แล้วก็ตรงข้อขาตรงเข่าเนี่ยสามารถขยับได้นะ ขยับได้ทั้งสองข้าง โอเคครับ ผมไม่บอกนะผมซื้อมาเท่าไหร่นะ อันนี้ผมไปซื้อมาจากตลาดมืดนะฮะ ก็ ตัวต่อไปเลย นี่ตัวนี้ ก็คือเซตตอนธรรมดานะฮะ อันตัวนี้มันจะไม่บอกปีที่ผลิตนะฮะ หรือว่าอะไรเลย ผมก็ไม่รู้ว่าของแท้ของปลอมแต่ผมก็ซื้อมาไว้ก่อนนะฮะ ก็ ผมซื้อมาในราคาเท่า ผมซื้อมาเท่าตัวนี้นะฮะเนี่ยผมซื้อเซตตอนมาราคาเท่า Power Zetton เดเลย ก็ โอเคนะฮะข้างหลังมัน ถลอกนิดหน่อยตรงปุ่มนะฮะ แล้วก็ตรงเขาก็ถลอกอยู่แล้วผมเล่นเยอะ แล้วมันก็สามารถ ขยับแขนได้นะฮะ แล้วก็ ขาขยับได้นิดหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยขยับได้นะฮะ แล้วก็หัว ก็ขยับได้นิดเดียวครับ ก็ สองตัวนี้นะฮะผมก็ซื้อมาเท่ากันเลย เนี่ย นะฮะ แต่ผมชอบตัวนี้นะเนี่ย ผมซื้อมาแพงมาก ไม่แพงหรอกมันถูกอยู่ ก็สำหรับวันนี้คลิปผมจะสั้นไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ ไม่เป็นไร เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ